เต็มที่เลยนะ
ใช่ครับ <laughs>
เอายกดำ <laughs> ระหว่างทาง สวัสดีครับวันนี้ผมได้รับเชิญให้มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับคือที่บ้านโป่งลมแรงอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่วันนี้พาเค เขาเชิญผมมาอาจจะรู้จักพาเคกับลุงนนทบุรีไปแล้วในคลิปก่อนที่เราเคยมาที่นี่หมูหันปาเกอญอ
หมูผักควายครับ
หมูพันควาย วันนี้พาเคชวนพี่มาทำไม
วันนี้เราจะมีกิจกรรมอนุรักษ์ต้นน้ำก็คือเป็นการสืบทอดหรือว่าเป็นภูมิปัญญา
ครับ
ในการดูแลต้นน้ำของเราครับ
ประเพณีนี้นี่มีทุกปี
มีทุกปีแล้วจริงๆแล้วคือเริ่มตั้งแต่บรรพบุรุษมา
แล้วเราทำกันเดือนไหน
แล้วแต่ว่าสถานการณ์ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่น้ำเริ่มน้อยเราก็ทำได้เลยแต่
อ๋อน้ำน้อยคือพิธีกรรมนี้ทำเพื่อให้น้ำเยอะ
ใช่ ใช่ครับ
จะได้เอามาเพาะปลูกเอามาทำการเกษตรได้ใช่ไหมเหมือนเป็นการขอน้ำอ่ะ
ใช่ครับ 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 อ่าฮะไปขออนุญาตจากธรรมชาติให้แบ่งปันสิ่งที่มีอยู่ก็คือในการใช้ประโยชน์
โอ้แล้วพิธีการนี้ต้องทำยังไงบ้าง
วันนี้ก็หลักๆก็จะมีพ่ออาจารย์ของเรานะครับท่านนี้
พ่ออาจารย์คนนี้นะครับสวัสดีครับ
ก็จะเป็นคนนำพิธีครับผม
คนทำพิธีนะครับ
ครับผมจะเป็นคนนำหรือว่าสื่อระหว่างธรรมชาติกับ โลกของเราครับ
แล้วคนนี้มาทำอะไรครับ
อันนี้มาช่วยเค
อ๋อมาช่วยเคนะอ๋อ
ครับมาช่วยอันนี้
วันนี้ไม่มีเนี่ยปึ๊กปึ๊กมีไหม
มีสักหน่อยอยู่
ว้ายมีซะหน่อยนึงอีกแล้วดูสิ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเข้าไปยังไงดี
โอเคต้องเดินไปอย่างเดียวครับเพราะว่าการเข้าไปถึงธรรมชาติต้องแบบด้วยแรง
เราเดิน
เดินนะ
ต้องเดินต้องหนักหน่อย
ไกลไหมไกลไหม
ประมาณโลกว่า
โลกว่าเว้ยสบายเอ้าไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้ดูพิธีกรรมจริงๆวันนี้เพราะว่าพิธีกรรมแบบนี้นี่ต้องบอกว่าน้อยคนที่จะได้เห็น
ๆครับผม ใช่ครับ
ใช่
นะน้อยคนนะฮะเพราะว่าอันนี้ผมได้รับเกียรติจริงๆก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
ใช่ ใช่
ครับยินดี
ที่ให้ผมมาวันนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายทอดให้ทุกคนดูว่าพิธีกรรมขอน้ำของชาวเผ่าปาเกอญอเป็นยังไง
ปากกยอ
ครับ
ไปเดินครับ
ครับ
ไปทางนี้เลยนะ
ครับผม
ไปเลย
ไป โอเคไหนบอกกิโลกว่าไง
ครับ
เนี่ย
ที่นี่เวลานับเขาจะนับแบบระดับสายตาครับ
ฮะ
แต่ไม่ได้นับลงกับขึ้น
โอ้โห
หรือว่า
ปกติกิโลทั่วไปครับนับทางตรง
ซ้ายขวา ใช่
ที่นี่
เวลาขึ้นเขา
มันขึ้นกระลงเลี้ยวไม่นับ
ไม่นับ
โอ้โห โลแมว อุ้ยโลปากยอเหรอ
นะ
โอ้แล้วเราต้องเดินไกลแค่ไหนเนี่ยพระเค
อีกแป๊บหนึ่งถึงแล้วครับ
เอาแล้วนี่อะไรมาอีกแล้ว
เป็นยาชุมกันลำลังครับผม
เหรอ
ลิ้นเริ่มพันครับ
ลิ้นเริ่มพันแล้วอันนี้ไปเติมพลังระหว่างทางโอ้ยโดนอีกแล้ว
เติมพลังใช่ โอเค
มาเต็มที่เลยนะ
ใช่ครับ
เอายกน้ำ <laughs> ระหว่างทาง โอ้ย หลังจากที่เราเดินมา แบบว่า ทุกคนชิลมากยกเว้นผมฮะ คือต้องบอกว่าผมไม่ได้เดินอย่างเงี้ยมานานมากแล้วคือถ้าเป็นทางตรงเนี่ยสบายแต่นี่มันขึ้นอย่างเงี้ยขึ้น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 
ขึ้นลง
ใช่
มันหน่อย
มันเหนื่อยนะ
ครับ
แล้วเราก็มาถึงตาน้ำที่ว่าแล้วนะครับก็คือเป็น
ครับ
ต้นทาง
ใช่ครับ
ของน้ำที่เราจะต้องมาทำพิธีกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องทำอะไรครับ
ก่อไฟครับ
ดังไฟ
ก่อไฟ
ก่อไฟก่อน
ก่อไฟเพื่อที่จะทำ
กองไฟ
ก่อไฟแล้วก็จะฆ่าไก่
ประกอบอาหาร
ทาไก่ ประกอบอาหาร
ประกอบอาหาร
เพื่อ เขาเรียกว่าเป็นพิธี
แล้วก็จะเลี้ยงให้น้านี่
ขออนุญาตธรรมชาติ
เยอะ
ขออนุญาตธรรมชาติ
ในการใช้น้ำ
ๆนั่นนะจะคือน้านี่
ธรรมชาติ
แล้วก็
เยอะๆต่อไปจะเลี้ยงรุ่นน้องที่ในเวียก็ได้ที่บ้านนี่ก็ได้
ข้างล่างก็ได้
โอ้เขาเรียก
อืม
หลายที่
ว่าพิธีเส้น
ใช่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ปะ
ใช่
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 โอเคตอนนี้ดูดีๆนะครับบริเวณนี้มีน้ำออกมาแต่ว่าเห็นไหมด้านบนไม่มีน้ำเลย
น้ำ ใช่นี่คือน้ำผุดขึ้นมาตรงนี้เป็นตาน้ำ
ใช่ก็คือตัวนี้เรียกว่าตาน้ำ
ธรรมชาติ
ใช่องค์ประกอบของต้นน้ำก็คือว่าตาน้ำอ่ะคือถ้าดูจากสภาพแวดล้อมเห็นไหม จะมีต้นไม้ใหญ่ๆอันนี้คือต้นงิ้วป่านะครับ
ครับ
ต้นงิ้วที่ไม่ใช่คนปีนนะครับ
อ๋อ
เป็นต้นงิ้วจริงๆเพราะว่ารากจะลึกกว่าดึง
อ๋อ
น้ำความชุ่มชื้นออกมาได้ดี
อืม
ส่วนที่สองก็คือในเรื่องของ ระดับน้ำทะเล
ครับ
แล้วก็ ความชื้น
พูดง่ายๆคือความชื้นตรงนี้เยอะ
ใช่ครับ
เยอะ
มันก็เลยทำให้เกิดตาน้ำตรงนี้ขึ้นมา
ใช่ครับครับ
ครับ
และน้ำตาน้ำเนี่ยพอเรามันผุดขึ้นมามันก็จะไหลไปลำธารเข้าไปให้หมู่บ้านของเรา
ใช่ครับผม ใช่ครับผมคือจะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นหลายๆที่แล้วก็กลายมาเป็นแม่น้ำใหญ่
อ๋อ อ๋อเราก็เลยต้องทำพิธี
นี่แหละ
บวงสรวงหรือบูชา
ใช่
ตาน้ำที่นี่นี่เอง
ใช่ครับเขาเรียกว่าอนุรักษ์ต้นน้ำไปด้วย ในธรรมเนียมของพี่น้องปาเกอญอครับ
โอเค แล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านโป่งลมแรง
ครับ
นะครับผู้ใหญ่ครับที่นี่เนี่ยต้องบอกว่ามีวิธีการอนุรักษ์ธรรมชาติยังไงอ่ะกับชนเผ่าปาเกอญอ
ชุมชนบ้านโป่งลมแรงเนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมดนะครับ 14,000 ไร่นะครับ
โอ้โห
แบ่งเป็นที่อยู่อาศัยและที่ทำกินเนี่ย 2,000 กว่าไร่ นอกนั้น 12,000 กว่าไร่เนี่ยเป็นป่าทั้งหมดนะครับ การอนุรักษ์เนี่ยนอกจากชุมชนจะช่วยกันดูแล มันก็มีหน่วยงานทางราชการเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมด้วย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำพิธีกันเลยนะครับ
ครับผม
ตรงนี้มีงูเขียวด้วย งูเขียวว่าอยู่ตรงนั้นนะตรงตาน้ำพอดีเลย นั่นน่ะ
โชคนี้โชคดีแต่แท้
โชคดีเลยเหรอโอ้ย
จะได้แฟนใหม่อีกคน
ว้ายไม่เอาแฟนเก่าพาไปนนทบุรีดีกว่าไป นนทบุรีไปไปไป
ไปก็ไป
ไป หลังจากที่เราก่อกองไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพิธีต่อไปจะทำยังไง
คือทำอาหาร
ทำอาหาร
เลี้ยงเจ้าป่าเจ้าเขา
โอเค
เป็นการขอบคุณและขออนุญาต
โดย
ทำพิธีให้ชาวเขาต้นไม้หรือต้นน้ำนี่ให้
อยู่กับพวกเรานานา
ดูดีสมบูรณ์
ให้ไม่มีใครมาทำลายให้อยู่ต่อไปยันลูกยันหลานช่วยลูกช่วยหลานเราและในนี้นี่เป็นอะไรฮะ
ตลอดไป ได้ ครับอยู่ต่อไป ครับ ไก่ครับ
ไก่
ครับ
เอาแล้ว
ไก่เนี่ยอันนี้มันชีวิตไปแล้วมันตายแล้ว
ว้าย เสียชีวิตไปแล้ว
เดี๋ยว
มันไม่หายใจแล้วใช่ไหมครับ
อืม
ครับไม่ให้
เมื่อกี้มานี่ยังหายใจดิ้นๆ
โอ้ใคร
ใช่
อยู่เลยเอาเลย
แต่ก่อนที่จะกีนี่ต้องไหว้เจ้าที่ก่อน
ครับ
ไหว้เจ้าที่ก่อนอ๋อ
เจ้าที่เจ้าทางก่อน แล้วเดี๋ยวพูดเราในกีทีหลัง
พวกเราต้องกินด้วย
กีด้วย
อ๋อก็คือไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาแล้ว
ถ้าไม่กีแล้วก็มันก็ว่าขี้เกียจของขี้เกียจเจ้าที่เจ้าดีเนี่ย
อืม
หาว่ารังเกียจอ๋อโอเคเอานี่ก็เป็นวิธีการของที่เขาทำกันมานี่ทำมากี่ปีแล้วครับแบบนี้
ละเกียจ
โอ้มันนานแล้วแต่ปู่ย่าตายายของมันทำมันนานนะ
เราเกิดมาเราก็เจอเลยแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ครับมาเจอนะครับ
แล้วก็ต้องมีตัวผู้ตัวแม่
อ๋อมีตัวผู้กับตัวเมีย
ใช่
อ๋อต้องมีสองตัว
ใช่
เป็นคู่กันนะ
อ๋อต้องเป็นคู่กัน
ครับ
นี่ถอนขนไก่แล้วนี่
ทองคงไก่
ถอนแล้ว
หอม
ฮะ
หอม
ไปเด็ดแถวนี้เหรอ
ไปเอามาจากบ้านโน้นคนนั้นเอาจากบ้านโน้น
อ๋อใส่ถุงมา
ที่นี่ไม่มีคนปลูก
เอาที่นี่ไม่มี
มันโดนที่
นี่อะไร
อันนี้เป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติจริงๆ
โอ้โหหอมจังเลยอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าหอมวอพี่
หอวอ
หอมวอก็คือเป็น
ปะ
ผักชีของพี่น้องปากยอบนดอยนะครับ
อันนี้ปี
เหรอหอมมากเลย
พี่ชิมได้ชิมได้จะออกเผ็ดๆนิด
อันนี้หอสู
ซ่าเผ็ดซ่า
อืม อืม
นี่ก็เป็นการตำเครื่องแกงที่เราจะเอามาทำไก่เป็นสูตรของปลาอันนั้นอะไรกะปิเหรอโอ้
จะมาเอง
ถั่วเน่าเหรอ ต้องตำสดๆนี้เลยฮะ
ใช่
ไม่ตำมาจากข้างนอกอ่ะ
ไม่ครับ
ไม่ได้
ต้องมาสดๆที่นี่ทุกอย่าง
อ๋อต้องทำทุกอย่างต้องเตรียมที่นี่หมดเลยที่หอบพกมาด้วยนะฮะไอใบเมื่อกี้ยังขมไม่หายเลยเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าตะขลาพี่
ฮะ
คือถ้ากินทุกวันแบบ ปักกระเด็ก
ปากกระดึก
ปักกระเด็ก <laughs> เขาจะ
ปากกระดึกอะปากกระดึกปากกระดึกดึกดึกอะ โอ้ยดึกดึงดึงดึกอ่ะ
นี่นะ ผู้หญิงไม่ต้องให้กินนะ
สะเดาป่าพี่
ผู้หญิงไม่ต้องให้กิน
เออ
ทำไม
มันจะหนีล่าหรอ
มันจะหนีเราเราจะหนีมันนะสิ
ไม่หนี
ไม่หนี นี่ถือถาดตลอด เดินเข้ามานี่ถือมาไหมฮะ
ถือลูกมันถือ
ให้ลูกถือพอมาถึงที่นี้เท่ ขอถือลูกไปไกลๆโอ้ดีมากครับเป็นพ่อที่ดีที่สุดเลย ไม่เคยเลยนะครับที่จะเห็นแบบนี้จริงๆแล้วก็นี่มันเป็นพิธีจริงๆที่เขาทำกันจริงๆแล้วเราได้มีโอกาสได้เข้ามาอยู่ในเป็นส่วนร่วมนี่ก็ ดีใจมากที่ได้เห็นแม้จะลำบากนิดหน่อยแต่ว่าก็พยายามเข้ามาจนได้แต่ว่าจะออกยังไง
เดินกลับไปเหมือนเดิม
ไม่มีสลิงไม่มีกระเช้าไม่มีบันไดเลื่อนบ้างเหรอ
<laughs> ไม่มีครับ
โอ้ย อยู่บ้านป่าเนี่ยมันอย่างนี้นี่เอง
คุณเอาเองอ่ะ
<laughs> ก็
แต่ที่นี่มันไม่ร้อนเลยนะเนี่ยเข้ามาอยู่เนี่ยนี่ตอนเราอยู่นี่ประมาณเที่ยงนะครับ
อือฮึ
ดูนะฮะว่าเนี่ยร่มรื่นแล้วก็ร่มเย็นมาก
ใช่ครับ
เพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีความชื้นปกคลุมเยอะแยะไปหมดเลย เอาละครับตอนนี้เราก็ได้เจ้าไก่ที่เอาไปเผาไฟแล้วนะฮะตอนนี้ก็เริ่มที่จะชำแหละเอาเครื่องในออกเหมือนก็เป็นไก่ดำนะฮะเนี่ยดูขา
ครับ
ไก่ดูดันนะ
ไก่ ดูดานะ
ไก่เลยนะ
ไก่ดูดา
ไก่กระดูกดำ
ครับ
หูตับใหญ่มากเลย
ทุกอย่างนี่มันต้องใช้น้ำหมด
ต้องใช้ล้าง
หนึ่งล้างให้มันสะอาด
อ๋อเพราะว่า วิถีชีวิตของพวกเราก็ต้องใช้น้ำเหมือนกัน
ใช้น้ำที่สะอาดถ้าไม่สะอาดก็ไม่ดีเนี่ย
น้ำที่สะอาด ครับ แล้วนี่เขาตำเสร็จแล้วจะถือไว้ทำไมฮะ เท่ครับ นี่ก็เป็นหม้อต้มแบบชาวบ้าน
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือมาจากธรรมชาติคือไผ่
ไผ่
ครับ
ให้ไผ่แล้วก็ใส่ไก่ลงไปน้ำจากตาน้ำก็ใส่เครื่องแกงลงไป
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไป
ต้ม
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 ในกองฟืน
ใช่ครับ
โดยผ่านกระบอกไม้ไผ่นี่นะครับ
ใช่ครับพี่
อ๋อเนี่ยเขาก็เติมน้ำเข้าไปด้วย
อืม
ตอนนี้ก็ไก่สุกแล้ว
ครับ
แล้วทำไมถึงใช้กระบอกไม้ไผ่ต้มแล้วมันไม่ไหม้อะครับ
ไม่ครับก็คือจะมีความชื้นอยู่ข้างในอยู่แต่ว่ามาทำพิธีทุกอย่างต้องเป็นธรรมชาติ
อ๋อ
ครับ
ก็คือไม้ไผ่ไหม้ก็ เป็นอันว่าสุกพอดี
ใช่ครับ
หลังจากนี้เราต้องทำไงต่อฮะโอ้โหก
ก็เทก่อน
ถอดใส่ใน
ลิ่นหอมมากเลยก็มาใส่ตัวที่เป็นภาชนะที่เขาผ่าครึ่งหนึ่ง
ครับ
มีแกงไก่แล้วก็ต้องมีข้าวมาด้วยนะครับ
ครับนั่นแหละ
แล้วก็เหล้าที่เขาเตรียมมาเพื่อ
พาราคนที
พลัง
ใช้เส้นไหว้
ตอนนี้ก็เวลาจะทำพิธี ที่มันทำเนี่ย
เสียไว้ละ
ครับ
จะทำวิธีแบบจะที่จะดีที่มากี่กับหมอก็กี่กับทุกคนวันนี้ที่มาร่วมกันร่วมงานทุกคนวันนี้
ครับ ครับ
ทุกคนพี่น้องๆอยู่ที่ไกลก็ดีอยู่ที่ใกล้ก็ดี
อืม
ขอให้ผีตัวนี้ดูแลหาสารคือมันบ่ได้เจ็บบ่ได้เป็นคือเป็นคนที่สวยงามคนที่อายุยืนยาวที่หาเงินได้เงินหาทองได้ทอง หาทุกสิ่งได้อันนั้น ต่อไปได้เจอกันเมื่อพี่เมื่อน้องไม่ต้องลือกัน
ครับ
ขอเจ้าดีก็ดูแลหมู่พี่น้องที่มาอยู่ร่วมกันนี่ ทุกคนก็ดูแลสุขภาพให้ ไปดีมาดี มีสุขภาพแข็งแรงปกติอย่าเกาอย่าเดิน ให้สะดวกสบายสาร
พี่น้องปากกยอนะภาษากลาง
เพื่อหรือว่าญอกว่าแต่มีชาติใหญ่บ่โหบลีไอ้ให้มาละใครแต่มีแล้วแต่ อาบ่ญอก็ไม้เนี่ยก็คือคือเนี่ยกูหมคือเนี่ยสปคือเนี่ยคือเนี่ยแวคือเนี่ยมันจะนี่ตื้อเนี่ยไปนี่เฮแล้วแต่โตจะทำมันเจียว ซะ
บอลเนี่ยหมอ
บ่ครอบคือ
ขอทำวิธีนี่ขอให้เจ้าขอเจ้าดีเจ้าที่จะดีให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วก็
พี่เป็นคนแกะข้าวพี่ต้องกินก่อนนิดนึงครับ
ฮะ
พี่กิน
กี่นี่เดียวไม่ใช่กี่เยอะ
กินนิดเดียว
กินอะไร
เนี่ยกินข้าวแล้ว
กิน
อ๋อกิน
ก็กิน
ข้าวแล้ว
ข้าว
อันนี้
ก็กินข้าวแล้วก็
ผม
กี่รสเนื้อไก่แล้วก็ข้าวแล้วก็
ใช่
อ๋อ
เหล้าสักหน่อยหนึ่ง
ผมต้องกิน คือเจ้าป่าเจ้าเขา
ครับ
ข้าวน้ำมันพูดใจ
เรา ไหว้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ครับนี่เสร็จแล้ว
เราก็ต้องกินต่อ
ครับ
ข้าวมาติดต่อได้แล้วนะ
อ๋อผมเป็นคนแกะข้าวผมก็ต้องกินก่อน
ครับ
ต้องกี่ก่อน
ใช่
อ๋อก็คือ
มุมนี้ก็ได้
ถ้าไม่มีหมอแล้วก็ไม่มีโคทาพิธีน่ะ
มีหม่อมฮะหม่อม
นั่นไง
<laughs> ผมก็กินไก่ก่อนไก่
เล่าแทน
แล้วก็ข้าวนะครับอุ้ยร้อนมาก อุ้ย
มาเที่ยวบัวดอยบ่อยๆ
ครับ
ที่เงินได้เงินที่ทองได้ทอง
ต้องอันนี้ด้วยเหรอ
ครับ
ใช่
ให้สุขภาพแข็งแรง
ยกย้ำอีกแล้ว
ที่มาที่
ครับ
แล้วคนที่อายุเท่ากันนะมาได้
คนที่อายุอาวุโสต้องมาก่อน
ต้องมาก่อน
ทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องคนที่มาร่วมงานในพิธีเนี่ยก็ต้องมา
กินด้วยกัน
กินของเส้น
ครับ
ที่เราได้ทำการไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาเสร็จแล้วด้วยนะครับ
โชคดีเนอะต่อไป อายุยืนที่เงินได้เงินที่ทองได้ทองที่เงินได้นะ
แล้วก็
ขอให้
ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็
เจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง
อวยพรให้พวกเราด้วย น้ำหน่อยนะน้ำผม โอ้ยขาดิขาขา ขาดิขาอย่างนี้ขา จริงเขากินแล้วขา
ต้องอีกแก้วหนึ่งต้องอีกแก้วหนึ่ง
หลังจากที่ทำพิธีเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องดับไฟ เพราะว่าป้องกันไฟป่าเนาะเราก็ต้องร่วมกันอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับเอาละครับดับเลยก็ใช้น้ำดับก่อน แล้วก็เขี่ยๆมัน
ครับ
ก็พิธีกรรมนี้ก็ปีละครั้งนะครับหลังจากที่เขาทำเสร็จแล้วเนี่ยก็เป็นความเชื่อว่าน้ำจะอุดมสมบูรณ์ ในปีต่อๆไปให้กับหมู่บ้าน
ใช่ครับ ครับ
ที่ โป่งลมแรงแห่งนี้นะครับ
อืม
สำหรับใครที่อยากมาเดินป่าอยากมาเที่ยวที่นี่ ก็ติดต่อที่พาเคได้นะครับ
ครับ
มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเหมือนกันที่เกี่ยวกับธรรมชาติ
ใช่ครับเดินป่า
การกินอาหารป่าการอาหารสไตล์ปาเกอญอแล้วกันนะครับแล้วก็ได้มาเดินเที่ยวธรรมชาติดูนู่นดูนี่นะครับก็ฝากเบอร์ไว้ตรงนี้นะครับติดต่อกับพาเคได้มาที่ บ้านโป่งลมแรงอำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
วันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมันนั่ง
เดี๋ยวผมช่วยไหมครับโอ้ย โอ้ยช่วยตัวเองดีกว่า ถ้าจะแย่
ถ้าไม่มีหมอนี่ไม่เห็นเลยนะเนี่ย
อะไรนะ
ถ้าไม่มีหมอมานี่ไม่เห็นเลย
นี่เป็นหมอเหรอ
ไม่ใช่หมอ
หมอไหนก็ไม่รู้อ่ะ มีฮาตลอดอ่ะเนี่ย
เหรอ
ไปกินยาทำไมรักเธอเธอมีออร่าตั้งแต่แรกเจอยิ่งรู้จักยิ่งรักไม่ได้พูดเวอร์พี่ก็ไม่ได้เบลอเบลอพี่ก็ไม่ได้เพ้อเพ้อต้องกินยาทำไมรักเธอยอมเธอเลยจ้าตกหลุมรักเธอยิ่งสนิทยิ่งใช่มันช่างเลิศเลอพี่ก็มีแต่เธอเธอไม่มีใครแน่นอนโอ้